สวัสดีนะครับทุกท่าน คลิปนี้นะฮะก็พอดีเอารถกอมมา service นะครับ เอามา service ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขา ตรงที่เอ่อเป็น ฮอนด้าท่าพระ แยกห้านะครับ ตรงนี้นะฮะ ข้างในนี้ก็ ก็เป็นภายในร้านนะครับทุกท่าน ซึ่งภายในร้านนี่ก็มีมอไซค์หลายๆรุ่นนะครับ ที่ ผมว่าสวยนะ มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ รถกอมผมก็ออกมาจากร้านตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นรถ มือสองนะครับ ลักษณะดีนะฮะ กอมที่หยิบมามันจะเป็นฝูงนี้นะทุกท่าน ที่เอาไปนะครับ ปัจจุบันก็ มีอยู่สามคันนะครับ เป็นคันสีแดงนะครับ คันสีเทาตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะครับ และรุ่นนี้เป็น เอ็ม เอส เอส น่าจะปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สิบแปด นะครับ ตัวนี้นะฮะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ เฮียมีคันไหนแนะนำบ้างเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวพาทัวร์นะครับ พาทัวร์ภายในร้านนะครับ พี่ลุกมาหน่อย <laughs> มาอยู่เป็นเพื่อนกัน
ไหนกันไหนกันเนี่ย
เฮียสองคันนี้มันเป็นยังไง
อันนี้ ซี บี ห้าร้อย ซี บี อาร์ ห้าร้อย
ซี บี อาร์ ห้าร้อย
วิ่งพันกว่าโลเอง
วิ่งพันกว่าโล เฮ้ย อันนี้เข้าท่านะฮะ ปกติไม่เห็นที่ขายบิ๊กไบค์นะทำไมมาจับบิ๊กไบค์
พันหกร้อยแปดสิบสองโลพอดีลูกค้ามา
<laughs> เออ มีทะบงทะเบียนปะ
มีทะเบียนเรียบร้อย
ทะเบียนเรียบร้อย
วิ่งพันกว่าโลเอง
วิ่งพันกว่าโล
แล้วก็มี ซี บี
ซีบีห้าร้อย
ห้าร้อย
ตัวนั้นเป็นตัวปีไหนลุง อ่า เฮีย
เดี๋ยวดูดิ
ฮะ จำปีได้ปะ
กทเดี๋ยวดูเล่ม
คันนี้ขายเท่าไหร่
แสนสาม
ตัวห้าร้อย ตัวนี้ก็แสนสาม เฮ้ย ราคาถูกนะฮะ ในมุมผมว่ารถสภาพนี้ราคาค่อนข้างที่จะดี อันนี้แสนห้านะครับ ตัวห้าร้อย เฮ้ย อันนี้โอเค
ตอนนี้วิ่งห้าพันกิโลเอง
อ๋อ ห้าพันกว่าโล หรือปกติ
ห้าพันโล
เออ เฮีย สมมติถ้าผมจะมาดาวอะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มต้นต้องเท่าไหร่ ไอ้สองคันนี้ ผมถามเผื่อไว้เฉย
เราทุกสองตัวนี้ไม่ได้จัดเลย
ๆ ยังไม่ได้จัดใช่ปะหรือว่าขายสด
ขายสดเลย
สองคันนี้ขายสดนะฮะ มีลีดด้วยนะครับเฮีย โอเค
ปีหกสาม
โอ้ปีหกสามนะครับ คันนี้
คันสีส้ม
โอ้เล่มเริ่มอยู่นี่เลยทุกท่าน คันสีส้มนะฮะ
แล้วกันนี้อันนี้ปีอะไร
เออ อันนี้น่าจะปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับ คันนี้ พาผมทัวร์ร้านหน่อยสิ ไอลีดพวกเนี้ยขายยังไงเนี่ย
สี่หมื่นเจ็ด
ลีดสี่หมื่นเจ็ดมีตารางดาวไหมฮะ
มีฟรีดาวนี่ไง
ลีดฟรีดาวนะฮะ อันนี้รถวัยรุ่นชอบนะครับ ตัวลีดตัวนี้นะครับ มือสองนะครับ โอลีดตัวนี้สภาพดีมาก กิ๊บกิ๊บเลย
อันนี้หกสี่
อันนี้หกสี่นะครับ
อันนี้เนี่ยซี
อ๋อ
บี
โอเค ถ้าเป็นตัว ซี บี ตัวนี้นะฮะ
ลีดมือสอง
อ๋อ อันนี้ลีดนะฮะทุกท่าน ใครสนใจตัวลีดก็มาดูกันได้นะครับ อันนี้จะเป็น
มีสีพิเศษ
อ่า เกรด A นะครับ สีพิเศษนะครับ เนี่ย อัตราดาวเขาก็ฟรีรถหายให้ เขาก็มีประกันให้ แล้วก็รวมถึง อ่า ตารางดาวก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลีดนะครับ อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นคลิกนะครับ อันนี้ก็เป็นลีดอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาขายกันอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ย คันนี้ตกที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ อีกคันนี้ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ อันนั้น สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตัวลีด อันนี้พามาชมกันเฉยๆนะครับ โอเคนะฮะ ตัวกอมนะครับ กอม เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ ที่นี่ก็มีนะฮะ ก็มีอยู่สามสีด้วยกันนะครับ ตัวไหนนะฮะ
เนี่ยพวกรถสปอร์ตวิ่งน้อยๆนะ
อ่า ตัวพวกนี้ก็วิ่งน้อยๆนะฮะ พวกที่ตั้งๆนี้มือสองทั้งนั้นป่ะเฮีย
มือสองหมดเลย
มือสองหมดเลยทั้งแผงนะครับ ในนี้ก็จะมีตัว ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ อันนี้จะเป็นตัวปีใหม่เลยนะครับ ไอตัวพวกนี้ก็มันจะมี ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ มี มีตัวเท่าเจ้าที่ดูจากถังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัว ตัวใหม่
ซี บี สามร้อย ซี บี อาร์ สามร้อย
ตัวนี้ตัวสามร้อย อันนี้ตัวร้อยห้าสิบนะครับ
ตัวนี้สามร้อย ตัวนี้ร้อยห้าสิบ
อ่า พวกนี้ราคาอะไรยังไงเฮีย
ห้าหมื่นกว่าบาท
อ่ะอย่างสมมติชี้เป้าลองไล่ไล่อันเนี้ยประมาณประมาณ
ห้าหมื่นประมาณ
ตัวนี้ห้าหมื่นตัวนี้
ห้าหมื่นห้า
ตัวนี้ตัวส้มนี่นะครับ สี limited ก็ห้าหมื่นห้านะฮะ
ห้าหมื่นห้าเท่ากัน
อันนี้ก็ห้าหมื่นห้า
อันนี้เจ็ดหมื่นห้า
ตัวสามร้อยนี่เจ็ดหมื่นห้านะครับ
ตัวนี้สามร้อย
แล้วก็
ตัวนี้เป็นรถทดสอบยังไม่จดทะเบียน
ตัวนี้ยังไม่จดทะเบียนนะฮะ
ก็เจ็ดหมื่นห้าเท่ากัน
ตัวนี้ก็เจ็ดหมื่นห้านะฮะ อันนี้ยังยังยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับขนส่งนะฮะ
สามร้อยนะ
อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวสามร้อยนะครับ อันนี้ก็ตัวร้อยห้าสิบ พวกนี้ปล่อยเท่าไหร่เฮีย
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้านะครับ
เนี่ยเท่ากัน
อ๋อ ตารางก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็รถหน้าร้านก็จะมีพวกตัว อ๋อ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะมี Rebel ด้วยนะฮะ มี พี ซี เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ นี่ก็น่าจะสี่หมื่นห้าหมื่นเหมือนกันนะครับ มีตัวใหม่ทั้งหมดนะครับ โอเคนะฮะ มี เอ จี วี นะครับ ตัวนี้
วี เอ ดี วี
เอ่อ เอ ดี วี ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบนะครับ
คอซ่า
พวกนี้ก็เวฟนะครับ มาแวะมาดูกันได้นะฮะ โอ้ยมีรีเบลด้วยนะฮะ
สามพันห้าร้อยโล
โอ้ยรีเบลตัวนี้ค่อนข้างที่จะกิบนะฮะ โอ้ยสภาพใหม่มาก
รถซื้อไปไม่ได้ใช้
สามพันห้าร้อยโล ตัวนี้เฮียปล่อยเท่าไหร่เนี่ย
เก้าหมื่นเก้า
ตัวรีเบล ตัวนี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รีเบลสามร้อยนะครับ โอ้ทะเบียนสวยอยู่นะครับ
สามพันห้าร้อยโล
สามพันห้าร้อยโลนะฮะ เฮียเขาบอกมานะครับ โอเคนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ภายในร้านนะครับ โอเค เฮียฝากถึงลูกค้าหน่อย
ครับที่นี่รถสปอร์ตรถสวยๆเยอะเลย เข้ามาดูได้เลยครับ
ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับทุกท่าน ใครกำลังมองหารถมือสองสภาพดีนะครับ แล้วก็รวมถึง อ่าลีด รถใช้น้อยนะครับ ไม่รวมถึงเวฟแล้วก็รีเบลต่างๆนะครับ ตามที่ผมรีวิวให้ดูนะครับ ก็สามารถแวะมาได้ที่ฮอนด้าท่าพระนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรียกว่า ฮอนด้าท่าพระปากซอยเพชรเกษมห้านะครับ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คง ทิ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน พอดีผมเอารถมา service นะครับ ก็เลยมาถ่ายรีวิวร้าน ให้เฮียด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ